สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงพี่น้อง พุ้นนะ ผักขี้เหล็กงามๆ พี่น้อง ผักขี้เหล็กยอดงามๆ ไปแกงใส่หนังพี่น้อง แต่ยอดอ่อนๆ พี่น้อง ยอดขี้เหล็กอ่อนๆ งามพี่น้อง ไปแกงใส่หนังแซ่บๆ แต่ยอดอ่อนๆ ขี้เหล็กนะพี่น้อง ยอดอ่อนงามๆ เลย นี่ก็เก็บได้กำมือหนึ่งเลยพี่น้อง ใกล้สิพอได้แกงละ ใส่หนังหลายๆ นะพี่น้อง ยอดงามๆ ต้นขี้เหล็กนี่หลายๆ พี่น้องนี่ มีแต่ต้นผักขี้เหล็ก เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง ต้นผักขี้เหล็ก อ้อมนำแถวอ่างหม่องเก็บน้ำนำหมู่นี้ครับ ผู้ใดอยากเก็บก็เก็บได้เลยพี่น้อง ยอดงามๆ โอเคนะพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับผม นะ ยอดผักขี้เหล็ก โอเคครับผม สวัสดีครับ